สวัสดีครับท่านผู้ชม ซินเจียยุยสิ่งนี้พวกชาย เหนียนเหนียนโยอีแปลว่าขอให้ร่ำรวย นะมีเงินมีทองนะไหลมาเทมานะ เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะเหมือนกับสมัยโบราณที่ว่าเหนียนเหนียนโยอีก็คือร่ำรวยเงินทองนะครับนะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับ นะก็ งวดที่ผ่านมา หวยออกวันเรียกว่าวันที่สิบหกเป็นวันพระ นะครับเป็นวันไหว้ นะวันที่สิบเจ็ดเป็นวันตรุษจีน ก็เลยกลายเป็นว่า สงสัยเทวดาท่านเห็นใจ <laughs> ไม่ถูกมาหลายงวดงวดนี้เราก็เลย ตามหวยกระดานนั่นแหละ ตามหวยกระดานก็คือเราก็ บอกว่างวดนี้หวยกระดานบอกว่ามีเจ็ดใช่ไหม หวยกระดานบอกว่ามีเจ็ดมีห้า นะเราก็เลยเอาเจ็ดเนี่ยมาจับนะครับนะตามหวยกระดานเลยนะเล่นตั้งแต่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ซื้อทิ้งไว้ <laughs> ก็เลยพอได้ค่ากับข้าวมาซื้อเป็ดซื้อไก่มามาไหว้เจ้านะครับนะแต่ห้าหกสามเนี่ย ห้ามันดันไปอยู่หลักร้อยซะนี่โอ้โหอดเลยไม่งั้นนี่นะยังได้เงินอีกก้อนหนึ่งนะเอามาแตะเอียวหลานๆ <laughs> นะครับก็เลยกลายว่าได้แค่ ตระกูลเจ็ดเอามาพอเป็นค่ากับข้าวนะครับ นะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับนะในการที่เรานั้นช่อง Ajarn Kitti Astro แบ่งปันกันรวยใบหวยกระดานนะครับก็ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งและซื่อสัตย์มาโดยตลอดนะครับนะงวดนี้นะ หวยออกงวดวันที่หนึ่งมีนาคมเป็นหวยสัญจร นะน่าจะใช่ไหมก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะแต่ว่าผมเช็คดูแล้วองศามันก็เพี้ยนกันเล็กน้อยนะลูกนวางไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะครับ นะไม่ว่าจะออกอยู่ที่นนทบุรีหรือสุราษฎร์ธานี เศษขององศานั้นไม่ทำให้ ลูกนวางมันเปลี่ยนนะครับนะก็คือกลายเป็นว่างวดนี้นะครับ หวยออกวันอาทิตย์นะกาลีเป็นเลขหกนะนะครับกาลีเป็นเลขหก หวยออกวันอาทิตย์ต้นเดือนหวยโบราณบอกว่ามีสองมีแปดมีหก นะ อาจารย์สิงห์ทองบอกว่ามีสี่มีห้ามีเจ็ดนะครับ ข้อสามเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองวันอาทิตย์มีแปดมีสี่มีหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับ เขาบอกว่าเน้นสี่นะผมก็ ฟังต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ แล้วเขาบอกว่าหวยออกวันอาทิตย์หลักร้อยมีเจ็ดศูนย์หลักสิบมีหนึ่งสี่แปด หลักหน่วยมีแปดนะครับ นะเพราะว่ามันขึ้นสิบสามค่ำมันมีเลขแปด นะครับ แล้วก็หวยออกเดือนมีนาคม มีเลขสามแปดศูนย์นะ ตารางเลขล็อกข้อหกมันบอกว่า ถ้าสมมุติว่ามันมีเลขแปดเด่นนะครับเลขแปดเด่นเพราะว่า กฎข้อที่สี่ นะหลักหน่วยขึ้นสิบสามค่ำมีเลขแปด งั้นเราเอาแปดมาจับก็จะมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะมันยังอยู่ในการคำนวณนะครับ ถ้าบอกว่าเลขสี่นะครับเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองข้อสามบอกว่าเน้นสี่ สี่มีสี่อะไรบ้างก็มีสี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ เจ็ดนะครับ นะ แล้วก็บอกว่าข้อห้าหวยออกเดือนมีนามีเลขสามงั้นสามต้องมีตัวไหนบ้างก็มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเก้า เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังในตอนท้ายนะครับว่า เด่นจริงๆมีกี่ตัวนะครับ ข้อแปดทักษามหารูปบอกว่าแปดเป็นเดชห้าเป็นสีนะครับ นะพุธเนี่ย นะก็คืออาทิตย์ชี้เป้าแล้วงวดนี้เนี่ยมันจะมี องศาเท่ากันอยู่สองชุดก็คืออาทิตย์กับราหูองศาเท่ากัน มันจึงทำให้เป็นวรโคตรนวางทั้งสามจักร นะราศีจักรนวางจักรตียางจักรหนึ่งกับแปดจะอยู่ด้วยกันแสดงว่าหนึ่งเนี่ยชี้เป้าแปดซึ่งแปดเนี่ย น่าจะมีบทบาทในงวดนี้แล้วไอตัว เลขสี่กับเลขหก นะพุธกับศุกร์ นะองศาเท่ากัน อีกชุดหนึ่งที่องศาเท่ากันก็เป็นโคตรนวางทั้งสามจักรนะครับราศีจักรนวางจักรตียางจักรองศาเท่ากันนั้นสี่ หกองศาเท่ากันหนึ่ง แปดองศาเท่ากันนะครับ ดวงไทยลัคนาเนี่ยย้ายเข้าราศีกรกฎแล้วนะครับธาตุน้ำนะพระจันทร์เป็นเจ้าฤกษ์นะครับ แสดงว่าหวยออกวันอาทิตย์อาทิตย์วันหวยออกเป็นกาลี ของลัคนาเวลาหวยออกเท่ากับเลขหนึ่งงวดนี้ก็มีบทบาทนะครับเพราะหนึ่งเป็นกาลี ของ อ่า วันวันศุกร์นะครับ นะกาลีเป็นศุกร์นะ แล้วก็บอกว่าลัคนาราศีกรกฎบ้านเบอร์สองอาทิตย์เลยเป็นกาลี และดาวศุกร์ราศีตุลนะเป็นลัคทวารสังสะดังนั้นแล้วกาลีของวันหวยออกเท่ากับดาวศุกร์ และดาวสี่มีองศาใกล้เคียงกันจึงอยู่ด้วยกันและดาวหนึ่งกับดาวแปดมีองศาใกล้กันจึงมักกอดกันนะครับ นะก็เท่ากับว่า น่าจะมีเลขที่น่าสนใจก็มี กาลีอยู่สามตัวคือมีหกมีหนึ่งมีแปดนะครับ นะดาวสี่พักดาวห้าพัก คำว่าพักแปลว่าเดินถอยหลังนะครับ และดาวมฤตยูมนก็คือ วิ่งอยู่กับที่มนแปลว่าอยู่กับที่ กฎข้อที่สี่นะครับ หวยออกวันวันอาทิตย์ขึ้นสิบสามค่ำมีเลขแปด กฎข้อที่สี่ของหวยงวดถัดไปเนี่ยออกวันจันทร์ขึ้นเจ็ดค่ำมีเลขสี่นั่นแหละเห็นไหมมันก็วนอยู่แค่นี้ก็คือสี่ หก แปดนะครับ แล้วก็บอกว่าหวยออกยามอังคาร นะ จะมีบทบาทหรือเป็นแค่ตัวชี้เป้าก็ตีสามห้อยห้อยท้ายมาตัวหนึ่ง นั้นสรุปแล้วนี่นะครับมีเลขที่น่าจะมีบทบาทนะครับก็คือ สี่ หก สาม ห้า แปด ศูนย์นะ สี่ หก สาม ห้า แปด ศูนย์ นะครับ นะก็จะเอามาทำหวยกระดานนะในงวด วันที่ หวยออกงวดนี้วันที่หนึ่งมีนาแต่เดือนนี้มียี่สิบแปดวันก็เท่ากับว่าเดี๋ยวจะทำโค้งสุดท้ายวันที่ยี่สิบห้าวันพุธแล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่หรือไม่ก็ วันอังคารประมาณอังคารกับพุธวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าจะทำโค้งสุดท้ายออกมานะครับเพื่อจะให้ทันทันทันแฟนๆนี่นะได้ไปซื้อนะครับไม่งั้นเดี๋ยว มันอั้นไปแล้วก็หมดหมดสิทธิ์แล้ว <laughs> นะครับนะก็ จบเก้าขั้นตอนนะเพียงเท่านี้นะครับก็คือมีสี่มีหกมีสามมีห้ามีแปดมีศูนย์นะครับนะอันนี้นะก่อนที่ ช่างนุชชี่จะไปเมืองนอกก็มีข่าวดีมาขอเชิญน้องนุชหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะอาจา
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
รย์ ยังอยู่ในธีมตรุษจีนอยู่นะคะ ก็เราก็ต้องไม่พลาดทุกเทศกาลนะคะ
<laughs> จ้า
ก็วันนี้นะคะก็จะมาบอก เอฟ ซี นะคะถึงข่าวดีนะว่า ยังให้โปรโมชั่นดีๆอยู่นะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับคิ้วสีฝุ่น ก่อนที่นุชจะไปต่างประเทศนะคะ ประมาณต้นเดือนหน้าก็ยังสามารถรับคิวได้นะคะ ลองทักเข้ามาสอบถามดูค่ะว่ายังมีวันไหนที่เรายังว่างตรงกันอยู่นะคะ ลูกค้าก็รีบมาหรือว่าจะจองไว้นะคะในราคานี้นะคะ แล้วก็มาทำเวลาที่สะดวกก่อนที่นุชจะไป ท่านไหนที่ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ้ยการสักคิ้วมันเป็นยังไง เพราะว่ามีลูกค้านะคะทักมาถามจากต่างประเทศเนาะว่าเออพี่กลัวในเรื่องของว่าสักแล้วมันจะเป็นปื้นสักแล้วมันจะดำนะคะ อยากให้ลูกค้านะคะทำความเข้าใจกันใหม่นิดนึงว่าเดี๋ยวนี้การสักคิ้วการสักปากนะคะ หรือแม้แต่ต่อขนตาเนี่ยมันพัฒนาไปไกลมากแล้ว ไกลกว่าที่เราคิดนะคะ บางทีอ่ะลูกค้าบางท่านอ่ะยังอยู่ในเจนที่แบบว่าเหมือนเข้าใจว่าการสักมันคือลงลึก แล้วก็สีมันก็จะดำไปเป็นสิบปีอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ
ก็สิบปีที่แล้วอะสักออกมาเหมือนชินจังเลยอะเป็นแท่งเลย
ใช่ อยากให้อยากให้เปลี่ยนความคิดแล้วก็เปลี่ยน mindset นิดนึงว่าการสักสมัยนี้มันเปลี่ยนไปในรูปแบบของ
อืม
permanent makeup แล้ว จริงๆมันไม่ใช่ permanent แล้ว มันเป็น semi permanent ก็คือแค่อยู่แบบ หนึ่งถึงสอง ปี มันไม่ใช่คิ้วถาวรตลอดไปเหมือนสมัยก่อนนะคะ แล้วสีที่ใช้เนี่ยมันเป็นออร์แกนิกนะคะ ก็คือสีมันค่อนข้างที่จะ safe นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสีมันไม่ได้แบบ เหมือนสีสมัยก่อนที่ยังไม่ได้พัฒนามาถึงจุดนี้มันอาจจะอยู่นานมากๆ มันติดดำติดลึกติดทนนะคะ กว่าจะลบออกกว่าจะเลเซอร์จบเนี่ยหลายกระบวนการมากๆ
อืม
แต่ตอนเนี้ยสีอ่ะมันเหมือนกับว่ามันมี เขาเรียกนวัตกรรมแบบใหม่ เพราะฉะนั้นสีมันจะลอยอยู่บนผิวแค่ ศูนย์จุดสองห้า มิลนะคะ เหมือนกับว่ามันจะอยู่ในชั้นหนังกำพร้าหรือ epidermis เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ของสีมันจะไม่ได้แบบลึกนะคะ เลยแนะนำลูกค้าว่าหลังจากสักไปแล้วนะคะ สักประมาณอยู่ในช่วงหนึ่งเดือน หลังจากสักไปครั้งแรกเนี่ย ควรจะพิจารณาว่าเออเราควรจะมาเติมเก็บงานไหมนะคะ ซึ่งแพ็กเกจที่นุชชี่ให้เนี่ยมันไม่ได้รวมเติมนะคะ อยากให้ลูกค้าพิจารณาว่าเออมันยังติดไม่ดีไหมกลับมาเก็บงานกับนุชอีกทีอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนุชเองไม่ได้อยู่ที่ไทยตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะ promise หรือว่าสัญญากับลูกค้าได้ว่าเออเราจะว่างให้ในช่วงที่ลูกค้าว่างตรงกับนุชไหม เพราะว่าบางท่านไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะคะ มีหลายๆท่านที่แบบคุยกันไว้เป็นปีเลย แต่ว่ามาจากต่างประเทศก็มีว่าแบบเอ้ยว่างตรงน้องนุชนะน้องนุชอยู่ไทยนะเออพี่จะมาเดือนนี้นะแบบนี้นะคะ แล้วบางท่านอ่ะมาถึงภายในแค่แบบยี่สิบวันอย่างเงี้ยไม่มีเวลามาเติมรอบสองนะคะ ก็เลยอยากให้ลูกค้าเนี่ยพิจารณาว่าควรจะมาเก็บงานไหม แต่ในใจเนี่ยคืออยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเก็บงานสักครั้งหนึ่งค่ะ เรานัดกันก็ได้ว่าเออพี่จะสะดวกเมื่อไหร่ ภายในระยะเวลาตั้งแต่ประมาณ สิบห้า วันขึ้นไปจริงๆอ่ะก็มาเก็บงานครั้งหนึ่งได้แล้วนะคะ เพราะว่าการเปิดผิวสมัยนี้มันไม่ได้ลึกลงไปนะคะ การสักจะไม่มีเลือดนะคะ ไม่มีน้ำเหลืองสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้แบบปกติ แทบจะแบบเหมือนกับว่าสักเหมือนไม่สักเลยนะคะ สมัยนี้เส้นขนมันเหมือนจริงมากๆแล้วนะคะ งานมันละเอียดงานมันแบบมี detail ที่ลูกค้าแบบจะว้าวอ่ะ คือว่าเฮ้ยเราสักมาทำไมเหมือนเรามีขนคิ้วอย่างนั้นเลยนะคะ มันไปไกลมากๆแล้วบวกกับจุดขายของร้านเรานะคะ ก็คือการสักคิ้วให้เฮงให้ปัง ด้วยศาสตร์สายมูของศาสตร์ Ajarn Kitti Astro แบบโงเฮงค่ะเอ่อจะช่วยทำให้ลูกค้านะคะ เปิดใบหน้านะคะ รับทรัพย์ เปิดเนินทรัพย์นะคะ คิ้วจะหวานจะสวยนะคะ ในแบบที่เป็นของลูกค้าแต่ละท่าน เพราะว่าหน้าตาของแต่ละท่านมาไม่เหมือนกัน จุดระหว่างตาจุดระหว่างคิ้ว จุดระหว่างหน้า golden ratio ของลูกค้าแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน นุชชี่ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปนะคะ โอเค งั้นวันนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้นะคะลูกค้าขอให้เฮงๆปังๆต้อนรับตรุษจีนนะคะ
จ้า อ่าร่ำรวยร่ำรวยครับ นะ
สวัสดีค่ะ
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะจ๊ะ